สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง pu pu channel handmade นะคะ EP นี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 7 นะคะ ครั้งที่แล้วเราได้สอนทำรองเท้าเดินในบ้านไปนะคะ ส่วน EP นี้เราจะมาสอนทำนี่เลยค่ะ กระเป๋าสะพายนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปูปูก็ได้นำความรู้นะคะ ที่มีนะคะมาสอนให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูค่ะ ด้านในนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ปูปูได้ทำซับในนะคะ ให้มันดูน่าใช้ขึ้นค่ะ มีฝาปิด แล้วก็มีตัวนี้ปิดนะคะ ก่อนที่จะไปทำกระเป๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปูปูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มทำตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือทำพื้นกระเป๋าก่อนเลยค่ะ ใช้ห่วงทั้งหมด 10 เส้นค่ะ เตรียมห่วงมาเลยค่ะ 10 เส้น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เตรียมห่วงที่จะทำพื้นทั้งหมด 10 เส้นนะคะ เริ่มต้น 2 4 6 8 9 10 จากนั้นให้เราทำแบบนี้ค่ะ หยิบขึ้นมา1ห่วง พับทบ1ทบค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบอีก1ทบค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นหยิบขึ้นมาอีก1ห่วงค่ะ ทบเหมือนเดิมค่ะ ทบแบบนี้ค่ะ1ทบนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปที่ห่วงที่เราทบครั้งแรกค่ะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นหยิบขึ้นมาอีก1ห่วงค่ะ ทบเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปที่ห่วงล่าสุดค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เราจะทำลักษณะเดียวกับการทำรองพื้นรองเท้าเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่เราจะใช้กระเป๋านี่คือเราจะใช้แค่10ห่วงค่ะ เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาอีก1ห่วงค่ะ ม้วนแบบนี้ค่ะ1ทบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป จะได้ลักษณะนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ ม้วนทบค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจน10ห่วงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พอเราทำงาน12เส้นครบนะคะ เราจะได้งานลักษณะนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาเริ่มแถวที่1นะคะ แถวที่1ให้หยิบห่วงขึ้นมา1เส้นค่ะ สอดเข้าไปที่ใต้ช่องห่วงล่าสุดเลยค่ะ ครั้งนี้ไม่ต้องทบนะคะ ก็คือให้สอดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปหยิบขึ้นมาอีก1เส้นค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ช่องละ1เส้น หยิบขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ห่วงหนาจะสอดยากนิดนึงนะคะเพราะว่าปูเลือก ห่วงที่มัน หนาหน่อยค่ะเพราะว่า ช่วงพื้นเราจะเลือกห่วงหนานิดนึง มันจะได้ทรงตัวได้ดีนะคะ ค่ะพอมาถึงตรงนี้ หัวแกนฝั่งนี้ให้เราใส่เหลือช่องตรงนี้ให้เราใส่2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ2เส้นในช่องเดียวกัน ค่ะจากนั้นพลิกมาด้านนี้ค่ะ ฝั่งนี้ให้เราใส่1เส้นนะคะช่องละ1เส้น1เส้น ค่ะ แถวที่1เราจบไว้แค่นี้นะคะเราจะเหลือตำแหน่งไว้ตรงหัวแกนฝั่งนี้3ช่องนะคะค่ะต่อไปแถวที่2นะคะให้เราเริ่มจากตรงที่เราหยุดงานไว้เลยค่ะเริ่มจากตำแหน่งตรงนี้นะคะก็คือที่เราเหลือไว้3ช่องตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะแถวที่2ให้เริ่มตรงตำแหน่งนี้ก็คือใส่2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องที่1นะคะ2เส้นในช่องเดียวกัน ต่อไปช่องที่2ตรงหัวแกนตรงนี้เลย2เส้นในช่องเดียวกัน ต่อไปนี่ช่องที่3ใส่2เส้นในช่องเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นต่อไปให้เรา ใส่1เส้น ในช่องเดียวกันค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ1เส้นในช่องเดียวกัน เพื่อนๆจะใช้สีอะไรทำพื้นก็ได้นะคะแล้วแต่เราตกแต่งเลยค่ะ แต่ตรงพื้นนี่เราจะเลือกห่วงที่มันหนาๆนิดนึงนะคะ กระเป๋าจะได้ทรงตัวได้ดีค่ะ พอมาถึงฝั่งนี้บ้าง หัวแกนฝั่งนี้บ้างนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะเหลือ ช่อง ทั้งหมด3ช่อง ช่อง1ช่อง2ช่อง3ให้เราใส่2เส้นในช่องเดียวกันไปค่ะ ให้มันเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ 1 2ต่อไปช่องต่อไปก็เหมือนเดิมใส่2เส้นในช่องเดียวกัน ช่องหนึ่งใส่2เส้นในช่องเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะใส่2เส้นในช่องเดียวกันทั้งหมด3จุดตรงหัวแกนนี้นะคะ ใส่ทั้ง2ฝั่งให้เหมือนกันค่ะ ค่ะ มาด้านนี้บ้าง เราก็ใส่1เส้นในช่องเดียวกัน โอ้ ลมเย็นมากเลย เหมาะกับการทำฝีมือนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้สมาธิในการทำนิดนึง อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ เราก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ ใส่1เส้นใน แต่ละช่องช่องละ1เส้นทำอะไรมาเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ แถวที่2จบแล้วนะคะ จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ จบงานแถวที่2แล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนเป็นไงกันบ้างคะ ต่อไปค่ะ เป็นการปิดงานนะคะ จบปิดงานก็คือเหมือนเดิม เอาห่วงตรงนี้ ห่วงตรงนี้นะคะ มาสอด เก็บเข้าใต้ห่วงถัดไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ การเก็บงานเหมือนทั่วๆไปที่เราเคยทำใน EP ต้นๆนะคะ ก็คือซ่อนแบบนี้ มัดค่ะ มัด2ทบนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็ตัดเลย จากนั้น เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ซ่อนค่ะ ซ่อนเข้าใต้เลยค่ะ เป็นการซ่อนปมไม่ให้เห็นปมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก้นกระเป๋าของเรานะคะ ก็เอามาเทียบกับตัวนี้ดู แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ขึ้นงานตัวกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋าแบบนี้ขึ้นงานค่ะ ให้เราเตรียมห่วงสีอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะชอบสีอะไรก็เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวปูปู จะสลับสีนะคะ สลับสีทำลายนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะสอนทำลายนี้เลยค่ะ ก็คือ ให้เราหยิบสีอะไรขึ้นมาก็ได้หนึ่งสีนะคะ ปูปูใช้สีกลมค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ ให้เราสอดห่วงเข้าตรงช่องตรงที่เราเก็บปมนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ดันห่วง ดันปลายห่วงขึ้นมาค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นสองห่วงแบบนี้ จากนั้นหยิบขึ้นมาอีกหนึ่งห่วงสีเดิมค่ะ แบบนี้แล้วก็ดันปลายขึ้นมา ให้เป็นสองห่วงแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จากนั้นให้รวบห่วงขวามือ ลอดใต้ห่วงซ้ายมือ แล้วก็ปล่อย แบบนี้ค่ะ หยิบสีเดิมขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น สีกลมนะคะ สอดเหมือนเดิม ดันปลายขึ้นมา ให้เป็นสองห่วงแบบนี้ รวบห่วงขวามือ เข้าห่วงซ้ายมือ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปปูจะสลับสีนะคะ ให้มันเป็นลายนี้ที่ปูทำไว้เป็นตัวอย่าง ก็คือสลับสีกลม3เส้น สลับด้วย สีเหลือง1เส้นนะคะ ก็คือตัวนี้เราใส่ไปแล้ว3เส้น แล้วก็ หยิบสีอีกสีหนึ่งขึ้นมาปูจะใช้สีนี้ค่ะ สีส้มค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ที่ช่องต่อไปดันลายห่วงขึ้นมา แบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะสองห่วงแล้วก็รวบ ขวามือใส่ห่วงซ้ายมือ ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ สีจะดูทึบนิดนึงนะคะ จะดูยากนิดนึง ก็คือให้เรา ใส่สีพื้น ปูปูใช้สีกลมนะคะ อย่างปูปูใช้สีกลมก็คือสีกลม3เส้น ใส่ตัวสีส้ม1เส้นค่ะ ต่อไปก็หยิบสีกลมขึ้นมา ช่องต่อไปนะคะ สอด เข้าไปแล้วก็ดันปลายห่วงขึ้นมา ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็รวบ ใส่ห่วงซ้ายมือ สีกลมจะได้1เส้นละ สีกลมมันจะทั้งหมด3เส้นนะคะ หยิบขึ้นมา สอดเหมือนเดิม ทำวิธีเดิมเลยค่ะ รวบขวามือใส่ซ้ายมือ2เส้นแล้วค่ะ สีกลม2เส้นแล้ว ต่อไป เส้นที่3เหมือนเดิม ดันขึ้นมา แล้วก็เป็นห่วงอย่างนี้ รวบขวามือใส่ซ้ายมือ สีกลมครบทั้งหมด1 2 3สีกลมครบ3เส้นแล้ว ต่อไปเราหยิบสีส้มขึ้นมา สีกลม สีส้มนะคะ ที่จะตัด ลายกันนะคะ ก็หยิบขึ้นมา สอดเข้าไปเหมือนเดิม ขวามือรวบใส่ซ้ายมือ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือสลับ สีกลม3สีส้ม1สลับกันไปแบบนี้ไปจนครบรอบจบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ปูปูทำแถวที่2จบแล้วนะคะ จะได้งานลักษณะนี้นะคะ งานก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาเริ่มที่3เส้น สีกลม3เส้นเหมือนเดิมค่ะ ใส่ช่องละ1เส้นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ก็คือตำแหน่งสีก็คือให้ตรงกันนะคะ เดี๋ยวปูปูหาสีแป๊บหนึ่งนะคะ สีไม่ได้เลือกมา ตรงนี้สีส้มเราก็ใส่สีส้ม ให้ตรงตำแหน่งสีส้ม สีกลมก็ใส่ตรงตำแหน่งสีกลม ใส่ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนๆทำงานทั้งหมดขึ้นมา จำนวน3แถวนะคะ ให้ขึ้นมา3แถวนะคะ เราจะทำเป็น ลายนี้กันนะคะ ก็คือทำขึ้นมาทั้งหมด3แถวสลับสีขึ้นมา3แถว แล้วจากนั้นเราจะ สลับด้วยสีเทานะคะ สีเทาทั้งหมดเลยค่ะ เราก็ถักกระเป๋ามาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ความกว้างความยาวก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็เอามาเทียบ เอาใบตัวอย่างมาเทียบดูก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ ทำลาย ฝั่งข้างล่างกับฝั่งข้างบนให้มันเหมือนกันนะคะ เราก็ เริ่มเลยค่ะ ก็คือเราก็จะใส่สีกลม ฝั่งนี้มันจะที่เราทำกันไว้ ฝั่งนี้สีกลมมันจะแค่2เส้น เราก็ใส่ไปแค่2เส้น เติมเข้าไป2เส้นค่ะ ช่องละ1เส้นนะคะ2เส้น ต่อไปเราก็ใส่ สีส้ม1เส้น ช่องต่อไปเราก็ใส่ เริ่มใส่สีกลม3เส้นค่ะ ช่องละ1เส้น 1 2 3แล้วเราก็ใส่ สีส้มเข้าไป1เส้น ช่องต่อไปใส่สีกลม ช่องละเส้นจำนวน3เส้น 1 2 3ช่องถัดไป สลับด้วยสีส้ม ช่องถัดไป ใส่สีกลม3เส้นทั้งหมด3ช่อง 1 2 3เมื่อเพื่อนๆทำความสูงของกระเป๋าตามความพอใจของเราแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นการทำขอบกระเป๋าค่ะ เราจะใช้สีดำนะคะ ในการตัดขอบ เริ่มตรงนี้เลยค่ะ ใส่ช่องละ1เส้นค่ะ เริ่มทำขอบกระเป๋านะคะ ช่องละ1เส้น เมื่อทำขอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเป็นการเก็บงานเหมือนเดิมค่ะ ให้เอาห่วงตัวนี้ค่ะ สอดเข้าใต้ ห่วงถัดไปนะคะ เก็บงานทั่วๆไปเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้าใต้แล้วก็มัดแล้วก็เก็บปมนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ มัด2ทบนะคะ มัดแน่นๆเลยค่ะ ตัดส่วนเกินออกค่ะ จากนั้น ปมตรงนี้ให้เราซ่อน กดซ่อนเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะตัวกระเป๋าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำฝากระเป๋ากันเลยนะคะ ฝากระเป๋าตามตัวอย่างที่ปูทำไว้นะคะ ก็คือจะทำทั้งหมด ใส่เข้าไปทั้งหมด6เส้นนะคะ ห่วงทั้งหมด6เส้น แต่ใบนี้ปูปูจะทำแค่ใส่ไปแค่5เส้นค่ะ ให้มันดูเล็กลงนิดนึงค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ ก็คือเราก็ใส่ห่วงเข้าไป ใส่ห่วงสอดเข้าไปเลยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องให้เอาติดกับปากกระเป๋านะคะ ให้ต่ำลงมาหน่อย สักประมาณสัก2แถวต่ำลงมานิดนึง ใส่เข้าไป สอดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นก็หยิบขึ้นมาอีก1เส้น สอดเข้าไป ดันห่วงเข้าไป แล้วก็ดันปลายขึ้นมา ทำวิธีการเดียวกับทำก้นกระเป๋าเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ มามองยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีมันจะทึบๆ ก็เราก็หยิบ เราก็รวบขวามือใส่ซ้ายมือเหมือนเดิม 2เส้นละ ต่อไปเส้นที่3 เราก็ทำช่องต่อไป ดันลงไป ดันไปห่วงลงไป ดันขึ้นมาจะได้2ห่วงแบบนี้ เราก็รวบ ใส่ซ้ายมือ 3เส้นแล้ว ทำทั้งหมด 5เส้น รวบ ใส่ซ้ายช่องซ้ายมือ ใส่ห่วงซ้ายมือนะคะ ต่อไป เส้นต่อไป ดันห่วงลงไป งัดปลายห่วงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็รวบ เป็น2ห่วงแบบนี้ แล้วก็รวบ แล้วก็รวบขวามือใส่ห่วงซ้ายมือ แบบนี้ ทำวิธีการเดียวเหมือนทำก้นกระเป๋าเลยค่ะ 1 2 3 4 5ทำทั้งหมด5เส้น แล้วก็พลิกกลับงาน พลิกกลับงานก็เหมือนเดิม ใส่เข้าไป ช่องละ1เส้น เราก็กะให้มันอยู่กึ่งกลาง ฝากระเป๋าอยู่กึ่งกลาง ให้มันเหมาะสมนะคะ เพื่อนๆกะเอาได้เลยค่ะ แล้วก็ความกว้างของกระเป๋า ความกว้างของฝากระเป๋า เราจะเอา ขนาดไหนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆทำ แต่ปูปูสอนปูจะทำใส่สอนใส่แค่4เส้นพลิกกลับ เหมือนเดิมใส่ ช่องละ1เส้น ค่ะฝากระเป๋าก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ความยาวของฝากระเป๋าที่พอใจนะคะ เราก็จะมาทำขอบกระเป๋าฝากระเป๋ากันค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำขอบแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้สีเดิมของฝากระเป๋าหรือว่าใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ ตกแต่งตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ แต่ปูปูจะใช้สีดำนะคะ เริ่มจาก ตรงนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไปตรงช่องนี้เลยค่ะ หนึ่งเส้น นำไปก่อนหนึ่งเส้นค่ะ ช่องต่อไป ใส่อีกหนึ่งเส้นค่ะ รวบ ใส่ ห่วงซ้ายมือค่ะ ช่องละหนึ่งเส้นค่ะ ใส่วนจนรอบฝากระเป๋าเลยค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เมื่อเราสอดห่วงมาถึงช่องสุดท้ายของงานนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เหลือช่องสุดท้ายช่องหนึ่งนะคะ ก็ใส่เข้าไป ให้เราตรงนี้ห่วงตรงนี้ ให้เราเก็บงานเหมือนเดิมค่ะ ให้สอดเข้าไปเลยค่ะ ใต้ ตัวกระเป๋าเลยค่ะ สอดเข้าไปข้างในนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ แบบนี้นะคะ เราก็ทำการมัด เก็บงานเหมือนเดิมค่ะ เก็บงานซ่อนปม เหมือนที่เราเคยทำเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำกระดุมติดฝากระเป๋านะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ลูกปัดไม้2ลูกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อน ลูกปัดมาตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำกระเป๋า เราก็หาตำแหน่ง ที่เราจะติด แล้วก็ทำดูฝาว่าเราจะติดตำแหน่งไหน ให้มันเหมาะสมนะคะ แล้วก็ ใส่ไปตรงนี้เลยค่ะ สอดห่วง สอดอีกตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ ติดที่ตัวกระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็ กะกะเอานะคะ ให้มัน กะตรงตำแหน่งให้มันเหมาะสมอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็ มัด ที่เราสอดไปมัดปมเลยค่ะ มัดด้านใน แต่เราก็ไม่ต้องมัดแน่นมากนะคะ ให้มันมีแบบว่า ยื่นแบบว่าออกมาอย่างนี้หน่อยนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้เวลาเราเอากระเป๋ามาปิด มันจะได้ ยืดหยุ่นได้นะคะ ตัวนี้เราก็ที่เรา เศษที่เราเหลืออยู่เราก็ตัดออกค่ะ ตัดออกเลยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำกระเป๋าฝากระเป๋ามาลองปิดดูเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องทำรูอะไรทั้งนั้นนะคะ มันจะมีรูอยู่แล้วตรงช่วงฝากระเป๋านั้นจะมีรูอยู่แล้ว เราก็สอดลูกปัดไม้เข้าไปได้เลยค่ะ ดันลูกปัดไม้เข้าไปที่ตามรู ของฝากระเป๋าเลยค่ะ ดันเข้าไปรูใดรูหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ที่ทำสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสายสะพายยาวนะคะ ก็คือ เราก็ หาตำแหน่ง ของกระเป๋านะคะ เราสายกระเป๋าจะอยู่ช่วงนี้นะคะ เราก็หยิบห่วงขึ้นมาให้ทบหนึ่งทบ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไป ข้างหนึ่ง ของตัวกระเป๋า สอดเข้าไป จะได้ลักษณะนี้นะคะ หยิบขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นทบเหมือนเดิม เราก็สอดเข้าไป ที่ห่วงที่เราสอดเข้าไปเริ่มแรก มันจะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสองทบ ค่อยๆสอดเข้าไปค่ะ ว้าย ค่อยๆสอดเข้าไป สอดยากนิดนึงค่ะ เพราะว่า เราทบงานมันเป็นงานทบสองทบค่ะ มันจะรูมันจะเล็กก็ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้เราก็ทบขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ค่ะใส่กระเป๋าเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ความยาวก็ปูปูก็เอาประมาณนี้นะคะ จากนั้นต่อไปให้เรา เห็นตรงนี้ไหมคะ ให้เราเก็บงานก็คืออีกฝั่งหนึ่งให้มาเอามาสอดไปอีกฝั่งหนึ่งเอาตรงนี้ สอดเข้าไปตรงช่องนี้ สอดด้านนอกนะคะ สอดด้านนอกเข้ามาด้านใน มันจะได้ซ่อนปมด้านในกระเป๋าได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ รวบ ขอสีดำเลยค่ะ หยิบห่วงหยิบเส้นขึ้นมานะคะ มัดเหมือนเดิม เราก็มัดปมซ่อน เก็บงานเหมือนที่เราเคยเก็บ เหมือนเดิมเลยค่ะ ห่วงค่อนข้างแข็งนะคะ เราเวลาสอดงานจะสอดยาก จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ตัด ขอกรรไกรหน่อยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปเลยค่ะ กระเป๋าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ มีสายสะพายค่ะ เพื่อนๆดูคลิปแล้วลองไปทำตามกันดูนะคะ ค่ะ ครั้งหน้าปูปูจะมีอะไรมาสอนอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำความรู้ใหม่ๆมาสอนให้เพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ